ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับช่อง CO Gamer TH วันนี้นะครับ เราก็จะมาสอนนะครับ การโปรโมทช่อง YouTube แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คลิกเข้าไปที่ Google Chrome เลยครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ให้ทุกท่านนะครับพิมพ์คำว่า YouTube Studio นะครับ YouTube Studio นะครับ คลิกเข้าไปอันแรกเลยครับ ถึงหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะปรากฏหลังบ้านของเรานะครับ ให้ทุกท่านนะครับเข้ามาที่ไม้คทาด้านซ้ายนะครับ คลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะปรากฏนะครับหน้าตาของคลิปของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านขวานะครับ ให้สุด เสร็จแล้วก็จะเจอนะครับ เครื่องหมายบวกเพิ่มส่วนนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย คลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็ดูด้านล่างนะครับ ก็จะเขียนว่าช่องเด่นนะครับ เราก็คลิกเข้าไปตรงช่องเด่นเลย คลิกเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ให้เราพิมพ์คำว่าช่องที่น่าดู น่าสนใจ แต่ผมจะเอาเป็นน่าติดตามนะครับ น่าติดตาม เขียนตามผมเลยก็ได้นะครับ บรรทัดที่2นะครับ ก็จะให้เขียนชื่อช่องนะครับที่เราจะโปรโมทนะครับ ชื่อช่องที่เราจะโปรโมทของผมก็จะเป็น CO Gamer นะครับ CO Gamer TH นี่นะครับ ชื่อช่องของเรา ติ๊กถูกเสร็จแล้วก็เลื่อนมาด้านขวานะครับ ด้านนั่นเอง เลื่อนมาด้านล่างสุดครับ ก็จะพบคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่เสร็จสิ้นเลย พอคลิกเข้าไปที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับ มันก็จะปรากฏหน้าที่เราผ่านไปเมื่อกี้นะครับ อยู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดเผยแพร่นะครับ คลิกที่เผยแพร่เลยครับ ด้านขวาบน พอคลิกที่เผยแพร่เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นประมาณนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ หน้าช่องของเรานะครับ
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove.
If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you do.
I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9.
Well, I'ma make hella sure that I don't become you.
If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.
I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest.
Get up, nah, I ain't a quitter.
I'll never forget what it's like to be in debt.
Toss me the ball, I'm a really big hitter.
Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens.
Big picture, I'm a straight killer. Might send the song to the highest bidder.
Pass me the mic and I'll show you with action.
Got juice, got gas, I'ma move fast.
I feel this pain, you already know.
New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last.
Turn that to gains, let my money show.
Yeah, it's a new me, never gonna look back.
I've got these things that I can't let go.
Never gonna look back.
Watch me turn this life into something that you can never own.
'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast.
I feel this pain, you already know.
And that's facts.
Turn that to gains, let my money show.
Only I can make a change. Slowly take a step today.
I will never.
แล้วนะครับ ขอตัวลาไปก่อน โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ